สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ช่องนักดนตรีสาวน้อยเพชรบ้านแพงลำเพลิน OFFiCIAL นี่คือบรรยากาศยามเที่ยงเที่ยงๆครับผมบรรยากาศยามเที่ยงเที่ยงๆมาเบิ่งการเตรียมความพร้อมของทีมงานคอนวอยครับคอนวอยเพิ่นกะกำลังลงแป้นครับ เตรียมความพร้อม อย่าลืมนะครับ มื้ออื่นวันที่ 29 มิถุนายนคอนเสิร์ต Happy Birthday บอสโจ บัตรออนไลน์ราคา 129 บาทครับ บัตรหน้างาน 120 บาท ผู้ใดสะดวกอยู่ใกล้ก็มาครับผมมาหน้างานคันผู้ใดบ่สะดวกก็ซื้อบัตรออนไลน์ครับ 129 บาท นี่ครับคือบรรยากาศ นี่ทางคุณก็โอ้โอ้เฮ็ดหยังอยู่เนาะครับแม่มฮ้อนบ่ครับพัดลมสองตัวสองตัวสามตัว
เปิดตัวเดียว
โอ้ เปิดตัวเดียวอืม
นั่งอ่านเดี๋ยวสิไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่ง
โอ้ กินข้าวไหมครับ เอ้ย
ข้าวเที่ยงยังไม่กิน
ข้าวเที่ยงยังบ่กิน
เดี๋ยวรอสักครู่
โอ้นี่ครับนั่งถ่าไลฟ์สดเนาะครับเดี๋ยวจักหน่อยก็สิมีไลฟ์สด โอ
แหม้ โหลดคลิปอยู่นะก่อน
โอ้อัพคลิป
โหลดโหลดโหลดคลิปแล้วก่อน
ครับกำลังอัพคลิป
อัพคลิปเสร็จก็จะไลฟ์สด
อืม
เปิดพี่น้องเขามาสื่อบัตรสื่อตั๋ว
ให้พี่น้อง แม่นแม่นครับ บัตรราคาเท่าจักบาทครับ
บัตรราคาร้อยยี่สิบเก้าบาท
ยี่สิบเก้าบาทหันหนางาน
แต่ว่าหน้างานร้อยยี่สิบ
นี่
ครับ
หันผู้ใดสะดวกมากอะหนางานเลยครับหนางานร้อยยี่สิบบาท
แมน คันผู้ใดอยู่ไกลกะบ่สะดวกมาที่ถามมามือปิดวงกะเบิ่งไลฟ์สดเอา แต่ว่ามื้ออื่นพิเศษเด้
ครับ ครับมี
ศิลปินรับเชิญเยอะแยะมากมาย
มีผู้ใดแน่ครับ
อู้เว้าบ่หมด
บอกบ่ได้เอา
อันดับแรกเลย พี่ใหญ่เพชรสหรัฐ
ไม่
มาแน่นอน ของแท้แน่นอนแล้วก็ศิลปินอีกโอ้หลายหลาย
ของแท้ครับของแท้ หลายครับหลายให้
ตุ่มโฮมกันมื้ออื่น
แมนแมนแมนครับ
ตุ่มโฮมกันมื้ออื่น
นี่ครับบรรยากาศ
ไปตั้งของแล้วบ่นี่
ย่างย่างครับเอ่อแรงๆครับ
ทุ่มหนึงบ่
นาสิหาโมงครับหาโมงหาโมงก็สิตั้งของซ้อมเลยครับนี่บรรยากาศ โอ้ลงลงเครื่องเสียงแล้วครับ เครื่องเสียงนี่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งฟังทางครัวครับ เออเดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งเวทีจักหน่อยครับ เอ้าคือตั้งของก่อนหมู่เนาะนี นี่ครับเอ้าคือตั้งของก่อนหมู่เนาะผู้ใดครับเนี่ย <laughs> คือคุณๆเนี่ยวะโอ้อาจารย์ต้าเนาะ
ครับผม
โอ้นี่เดี๋ยวมือกลองที่ต้องคลิปไปบางมือว่านเนาะโอ้ที่ว่ากระแสตอบรับดีอยู่อาจารย์
ครับ
พี่น้องเพิ่นให้การติดตามอยู่ ว่ามาใหม่เนาะเฮาบ่ได้สอบนำใส่กันเนาะอาจารย์
แม่นครับแบบจับสูตรเอาง่ายครับจับสูตร
มาก็คือจับจูดเลย เล่นได้แค่มือสองมือ
ผมก็บ่ได้ตีกลองแต่พู้นล่ะแต่ปีใหม่อะก็เพิ่ง <laughs> มาเริ่มสบ่เริ่มตีสองงานนี่แหละครับนี่
ครับ คือมันก็ห่างพอ
แม่นครับแม่นครับก็ห่างหลายเติบอยู่ครับ
ห่างหลายพอควร ครับเทิงมันบ่ทันได้ฮู้ทางกันครับบ่ทันได้ซ้อมใส่กัน
มาได้สอบใส่กันครับ
ครับ ตั้งของบ่อาจารย์
แม่นครับตั้งของซ้อม
โอ้ตั้งของเตรียมก่อน เตรียมพร้อมก่อนเลยเฮาสิซ้อมมันแรงๆพู้นเนาะประมาณ4-5โมง
ซ้อมช่วงใหม่
แม่นครับ
มันเข้า
เปลี่ยนแปลงโชว์ใหม่นี่เปลี่ยนแปลงหลายเติบเลยครับ รอบนี้ พี่น้องซื้อบัตรเลยครับ รับรองบ่ผิดหวังครับเนาะพอเนาะเฮาเปลี่ยนโชว์ใหม่เนาะครับ รอบนี้ เปลี่ยนไปหลายเลยครับเป็นอยู่
ว่าเปลี่ยนเป็นหลายเพลงเลย
แม่นแม่นครับ
จุดเลย
เป็นเพลงนี้ที่ว่าเปลี่ยนหลายครับเปลี่ยนหลายเลยล่ะ
เอาพวกนี้ออกก่อน
นี่ครับเพื่อการที่ตั้งตั้งกองครับ อย่าลืมนะครับ ผู้ใดอยู่ไกลกับมา บัตรหน้างาน120บาทครับ อันบัตรอันออนไลน์ก็129 บาท เข้าไปซื้อได้ที่แฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับโอ้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางทางครัวครับว่ามีเพิ่นเฮ็ดอิหยังอยู่ทีมงานเรานี่ครับมาเบิ่งบรรยากาศทางโรงครัวครับนี่สิเป็นโรงครัว มาเบิ่งทางเฮาได้หยังกินครับนี่
แกงเผ็ดไก่จ้า
แกงเผ็ดไก่นี่ครับบรรยากาศยามเที่ยงๆครับทีมงานอ่ะคุณอาจารย์เบิร์ดเล่าก็พักผ่อนครับพักผ่อนสวัสดีครับ อาจารย์ใจสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมจะเรียม
อาจารย์เนาะครับ อาจารย์ใจ
กำลังสมอยู่ครับพูดว่าอั่นมันอีกกักกักว่าสั่นก็เลย
นี่คือสาเหตุของอันที่ว่าอันเซ็กเอียกอักเอียกอัก
เช็คอีกครับ เมียนครับก็เลยต้องมาเห็ดไหม
ผมเป่าเลยบ่ครับเนี่ย
โอ้โอ้โอ้คือเป็นคุณๆเนาะครับ
ผมเป่าอะไรบ่ครับเนี่ย
อันใจเบาได้บ่
ได้ครับ
มีโควิดบ่อาจารย์ใจ
ฮะ
โอ้ก็บ่ต้องฮอดปานนี้หรอก
ผมบ่อยากนะอยากแต่อยากอยากแต่บ่มีเงินใส่ครับ
เออ
ผมบ่อยากนะครับผมไปทั่วประเทศแล้ว
โควิด โควิดบ่ยานเนาะอาจารย์ใจ
ครับ
ผมไปทัวร์แล้ว
อันนี้คือเขาเอิ้นหยังอาจารย์ใจมันเป็นเป็นหยัง
ไหน เข็มครับ เข็มมันอ่อน
มันบ่ดีดบ่
เมียนครับมันมามันดีดซ่าคล้ายๆกับมันบ่ทันมันบ่ทันเสียงครับ
อืม คือมันนิ้วมันเร็วกว่า
เสียงมันไปก่อน แต่ว่านิ้วมันบ่ขึ้น
โอ้ โอ้
เราก็ต้อง
มันกดบ่ทันเสียง
แม่นครับ มันก็เลยเฮ็ดให้เสียงมันไปช้ากว่ามันก็เลยอีแจ๊กกะแจ๊ก
อืม เออมันนี่สมไปเลย
แม่น
จากคนฝีมือดีๆเดี๋ยว
แม่นครับ
ไปคนเสียไปเลย
ครับก็ธรรมดาแล้วครับ
อืม ผู้ละคนก็ว่าเอ้าเสียคือสมแท้มื้อนี้คือสมไม่ปุ้ยมาซั่นนี่คือสาเหตุมันบ่อาจารย์ใจเฮาบ่ได้คุยเด้แต่เฮาแบบว่าหมายถึงว่ามันเป็นนำ
แม่น ครับ เป็นน้ำแสงครับบ่เป็นน้ำข้นครับคน
แม่น <laughs> คนนี้พี่น้องคนนี้โอ้ย
แม่นครับฝีมือครับบ่ต้องห่วง
ฝีมือแล้วติ
ฝีมือพากออกแล้ว
ผมว่ามา
บ่ธรรมดาเด้ครับกูบ่เรื่องฝีมือนี่
โอ้ตอนไหน
ฝีมือนี่บ่ต้องห่วงเลยครับ
อืมแต่มันอยู่ที่อุปกรณ์นำ
แม่นครับอุปกรณ์
บางบางสิ่งบางอย่าง
แม่นหลายอย่างครับ
โอ้มีแต่
หลายสิ่งหลายอย่าง
บ่บ่คือจานเหลี่ยมเด้อของจานเหลี่ยมจะนิ้วซื่อ
เออ
ของพวกผมมันหลายดิ
แม่นแม่นครับแม่น
ถ้ามันเพี้ยนหัวหน่อยๆนึงก็มีปัญหาเลยเด้ครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง
มันจะลูกสูบเนาะไม่เหลี่ยมอ่ะ
อ๋อ
โอ
เอ้ยก็ต้องก็เกินหมดนั่นล่ะถ่ายบ่ได้
้ย มาอาจารย์อาจารย์อาจารย์
ครับครับ
มามามา
นี่ครับบรรยากาศ
ยังผิวยังผิว
ถ่ายบ่ได้เออเอาได้อยู่นี่
สวัสดีครับ
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังตากผ้า
กำลัง
ไม่
ตากเผากันแล้วครับกำลังสีไทยโน้ตบันทึก
เนี่ย นี่
ลงครับ
คือเฮามีเฮามีโชว์ใหม่เฮาเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง
แมนครับหลาย
เป็นเป็นเพลงหลาย
เป็นเพลงหลายครับ
แม่นคือมั่นใจบ่จานบิ๊กโชว์นี่มั่นใจบ่ได้ซ้อม
ฮะ
มีเวลาแค่มื้อนี้เด้ซ้อมมื้อเดียว
มั่นใจครับมั่นใจ
ซ้อมมื้อนี้มื้ออื่นเล่นเด้
ครับครับได้ครับได้
แซกห้ามสมนะแซก
สมมือเอา เดี๋ยวผมถ่ายรูปโน้ตกันครับ
ก็ เออ
ถ่ายโน้ตลง
โอ้นี่คือขั้นตอนการการถ่ายเดี๋ยวให้เบิ่งแหน่เออให้เบิ่งให้เบิ่งการถ่าย iPad นะอ่าคันได้โน้ตมาเฮาก็ทำการถ่ายอ่า
ปวดใหญ่เนาะ
แมนครับแมน
โอ้ โลแต่คอยแต่เนี่ยที่เราเข้าพอเลย
นี่ครับอาจารย์คณินสิถ่ายครับถ่ายรูป
นี่ไอแพดมันก็สะดวกอย่างหนึงครับ
นี่ครับ
ผมว่าไม่อาจารย์เลย
แล้วเราก็สิสแกนเนาะบัดนี้
ผมไม่ได้ขี่ได้
นะครับตัดกรอบ
ก็อยู่ละเอียดอันนี้ก็
อืม
โอ้
กินไปกำแพง
นี่อะก็สิสแกนเป็นเอกสาร
เดี๋ยวกำแพง
อืมแล้วก็เอาไปใส่อัลบั้มเนาะเรียงไว้อ๋อ
แม่นครับ ชื่อได้จะไร
นี่ครับนี่
นะผมมี
โอ้มันก็ถือว่าสะดวกสบายเนาะ
ปลาถือมันหรอก
ทันสมัยแล้วคือเราเดี๋ยวมาเบิ่งแซกแล้วไปเนาะแซกนี่โอ้
โอ้ยปวดใจ
แซก
แล้วล่ะครับ
แล้วเราบ่จังใจเอาอันสาธิตเบิ่ง
ผมว่าน่าจะบ่อีกนะ
อันปากกวดเบิ่งแหน่
หืม
ปากกวดบ่แม่นสาธิตแหม
สาธิต
โอ้
เอ
เพื่อปวดก็พลังงานเลย
อบ่ทันหมกเลย
โอ้สาธิตบ่
แม่น
สาธิตท่านจองบ่
ท่องจันทร์เอาดูโอ้อะนั่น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  เอ้ามันก็อยากอยากอยู่
มันบ่ทันได้สมบูรณ์แบบครับ
โอ้บ่ทันได้100% เนาะครับ
แม่นเราก็ต้องเช็คไปนำ
มันต้องได้80%
แม่นครับผมก็ได้80แต่ว่าก็ถืออยู่
ถือว่าได้อยู่เนาะอาจารย์ใจ
ได้ถือว่าได้อยู่
ได้ในระดับหนึ่งอยู่
แต่ว่าถ้ามันบ่อีกก็เพิ่นก็ว่าของปลอมไปซะ
อืมแม่นครับ อันนี้คือเราคนเล่นเนาะมันก็สิมีสมมีหยังบ้าง
แม่นครับ แม่นครับ
แต่เปิดแผ่นแผ่นยังสิแผ่นยังอาจมีอาจสะดุดเนาะแม่น
ยังสะดุดเนาะ ได้แล้ว
น่ะได้แล้วได้แล้ว
โอเคครับผมวันแรกเจอกันครับ
มื้อแลงเจอกันอยู่ไส
อยู่ตั้งงานครับ
โอ้มื้อแลงเราซ้อมเนาะเรามีซ้อมซ้อมซ้อมใหญ่ครับ
แม่นครับห้องสอบมื้อแรกซ้อมซ้อมใหญ่ครับมื้อแรก
ซ้อมใหญ่มื้ออื่นเราก็มีเป็นมื้อจริงเนาะมื้องาน
แม่นครับมื้ออื่น
ฝากพี่น้องซื้อบัตร
ซื้อบัตรจองตั๋วครับมาเป็นกำลังใจให้บอสเฮาครับเป็น
บัตรราคา
บัตรราคาเท่าไหร่เหรอ
129บาทครับ
โอ้ 129บาทครับ
ออนไลน์129
ออนไลน์129
หน้างาน120บาท
120 บาท
นี่
เฝ้าซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาพี่น้อง มาซาได้นั่งหน้ามามาที่หลังได้นั่งอยู่พูดอยู่ทางสังกะสีไกลๆ
คันเราซื้อบัตรช้ามันก็สิได้ช้าจักหน่อย
ฮะโอ้โอ้แม่นเนาะมาก่อนนั่งหน้าเนาะ
เออ
มาซาได้นั่งหลัง
เออ
อืม
เอาคือว่าแล้วเราคือขั้นต่อ
เอาก็ต้องเช็คไปเรื่อยๆครับแต่ว่าก็
เช็กไปเรื่อยๆพอแล้ว
พอและละ ครับบัดนี้ก็ต้องมื้อแลงพุ่นละเฮาเล่นไปนำเช็คไปนำผมว่า
แม่นๆๆครับมื้อแลงเราก็สิซ้อมใหญ่แล้วเวลาแค่มื้อเดียวของเรา
ครับ แม่น ก็เป็นกำลังใจให้ครับ
แม่นครับคันผู้ใดมาก่อนก็ได้ฟังเสียงแซกหวานๆก่อนเออ่
แม น
เอาน้ำตาลมานำมาโรยใส่อีก
เอา
เราพูดได้มาแบบกัน
ถ้าผู้ใดมาซ่านั่นเอาบักเอาเกียร์กับบักอันนั้นมาพร้อมนะเฮ็ดแก้วเกียร์มาพร้อมมันจะมาเก็บมากินกับกับแซ่บเลยส้ม
มาเกี่ยม มันสิหวานตอนแรกเนาะหวานไปเรื่อยมันสิส้มไป
แม่นครับหวานแต่ตอนแรกเด็กมาส้มนี่ครับบัดนี้ต้องหาพริกเกียร์มาพร้อมเด้อ
มันคือหยังคือส้มอาจารย์สาเหตุเกิดจากหยัง
มันก็หลายอย่างครับ
อาการง่วง
ง่วงง่วงนอนแหน่
ง่วงนอนแหน่
ร่างลมปราณเบิดแหน่ไปซั่น
ลมนี่แหละคือผู้น้อยๆนี่ถือว่าลมหลายเด้อครับพี่น้อง
ครับ ครับ
บ่ธรรมดาเด้อนี่
น้ำสะอาดสะอาด
มันก็เบิดแหน่มันองค์ประกอบมันหลายอย่างครับถ้าเว้าเว้าไปหลายมันก็ยาวเนาะ
เออ ผู้น้อยๆคือลมหลายแท้นี่บ่ธรรมดาเด้ครับคันลมนี่
อ้วนล่ะครับ เป่าวืดๆอยู่พุ่นลมไหลครับ
รถยางรั่วนี่บ่ต้องอั่นใส่เครื่องเป่าเลยเป่าเองเลยแล้วว่ะ
ว้ายสำรวจสิบล้อหัวนี่ผมย่างไปเลยจะเป่าพูดทีเดียวเลยเว้ย
เป่าเองเลยครับเอาปากเป่าเลยโอ๊ยครับบ่ต้องห่วง
ถ้าเป่าว่าสองเทียนี่แตกตึมเลยบ่ตัวไว้โอ้
อู้มันแรงเกินเนาะมันลมมันแรงโพด
แม่นครับแม่นมันบ่ต้องห่วงเลยบ่ตัวไว้
โอ
อยู่บ้านบ่เห็นหยังอยู่รับจ้างเป่าเป่ายางรถนี่นี่รถสิบล้อซุมื้อ
้ โอ้ ไม่
บ่บ่ได้ใส่เครื่องปั๊มไปเปลียงไฟหยัง
เปลียงไฟเปลียงไฟ
อันฝายางนี่เขารีดมานี่ผมยางเอาไปเป่าทีเดียวหั่นล่ะเรียบเรียบ
เอาใจ เออเต็มเลยครับแก่นเลยบ่ต้อง
เต็มแต่แต่ว่าเป่าสองเทียนี่แตกตึมเลย
โอ้อันตรายอันตรายอันตราย
คนนี่แตก
เอาสิครับอาจารย์ฝากจารย์ฝากจารย์พี่น้องนะฝากปิดคลิปให้พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วแล้วก็
อ่า ฝากซื้อบัตรจองตั๋วด้วยครับสำหรับมื้ออื่นไลฟ์สดเป็นกำลังใจให้บอสเฮา
งาน งานครับ งานมันเกิดเนาะ
สำหรับงานวันเกิดเพิ่น
งาน
ฝากอวยพรให้เพิ่นนำครับผู้ใดสิมาร่วมอวยพรอิหยังก็
หมูหอย
เข้ามาร่วมด้วยช่วยกันครับ
โอเคครับ
ครับผมฝากฝากไว้แค่นี้เนาะครับเนาะแล้วคลิปหน้าพอกันครับบ่แรงครับจานเหลี่ยมครับผมครับขอบคุณครับ
คลิปคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ งาน ครับผมขอบคุณครับ